นี่คือปรินเตอร์ขนาดใหญ่ที่หลายคนคุ้นตากันอยู่แล้ว แต่ถ้าซีย่อขนาดลงมาเหลือเล็กแค่นี้ คุณคิดว่ายังไงคะ
내 머릿속
นี่คือ Imprintu ค่ะ ปรินเตอร์ที่คุณสามารถเอาไปปริ้นอะไรก็ได้ พกไปไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นลงหน้า ลงแขน ลงเสื้อ ลงผ้า ลงสมุด รองเท้า ทำได้หมดเลย นี่ไม่ได้โม้นะ Imprintu นะคะ เป็นแบรนด์ที่ซีไปเจอมาไม่บังเอิญมากค่ะ ไปแสวงหามาจากที่ประเทศเกาหลีเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เขามาเปิดเป็น Pop Up Store นะคะ อยู่ใจกลางห้างฮุนไดสุดหรูที่โซลเลยค่ะ จนเมื่อต้นปีก็ไปเจอเขาอีกรอบนึงในงาน Consumer Electronics Show 2024 ที่สหรัฐอเมริกา เนื่องจากมันเป็นแบรนด์ที่แบบสีสันฉูดฉาด และตัวเขามีตัวตนที่ชัดเจนมากซีก็เลยอยากทำความรู้จักมากขึ้น ก็เลยไปสืบมาว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ลูกนะคะ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำสัญชาติเกาหลีอย่าง LG แต่เขาว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในหมวดของสินค้าเทคโนโลยี เพราะว่าอยู่ในหมวดของ LG สาย Beauty นะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่รวมเทคโนโลยีกับความงามเนี่ยเอาไว้ด้วยกัน เวลาที่เราอยากมีลายน่ารักน่ารักบนผิว หรือเรียกว่า skin paint art paint อะไรก็ตามนะคะที่อยู่บนผิวหนัง เราก็เลยพูดถึงเรื่องของการทำ tattoo ใช่ไหมคะ เพราะว่า tattoo เนี่ยเป็นอะไรที่ติดลงไปบนผิวหนังเราแบบลบไม่ออก ถึงขั้นมีธุรกิจคลินิกในการเอาเลเซอร์ให้ tattoo ออกไปจากผิวหนังเผื่อเราเปลี่ยนใจเลิกกับแฟนอะไรก็แล้วแต่ แต่อุปกรณ์ตัวนี้รองรับมากกว่านั้นก็คือปริ้นลงบนผิวก็ได้โหมดที่ 1 หรือโหมดที่ 2 คือปริ้นลงบนวัตถุค่ะ จุดเด่นและก็จุดสำคัญของแบรนด์นี้คือเรื่องหมึกหมึกเขาเนี่ยไม่ใช่สารเคมี เป็นหมึกที่ผลิตมาจากเครื่องสำอาง เป็นผลิตภัณฑ์วีแกนที่ไม่มีการทดลองในสัตว์เลยค่ะ ดังนั้นการที่เราจะเอาไปปริ้นบนผิวหนัง ผิวหน้า จึงมีความปลอดภัยเยอะมาก เขาได้ผ่านการทดสอบการแพ้จากสถาบันชั้นนำ Dermatest นะคะของประเทศเยอรมนี ผ่านการทดสอบการแพ้การระคายเคือง ผ่านการทดสอบทางการแพทย์ผิวหนัง แล้วเขาก็บอกซีว่ากันน้ำด้วยค่ะ ในกล่องก็จะมาแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คือตัวเครื่องกับตัวสีกล่องเนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะ Pantone เดียวกันเป๊ะนะคะ ในกล่องก็จะมีตัวคู่มือต่างๆนะคะ ที่เป็น user manual นะคะ แต่จริงๆแล้วมันใช้ไม่ยากเลย มันมีแค่ปุ่มเดียวจริงๆ แล้วก็มีแป้งตัวนี้นะคะ ที่ทำให้คือในผิวหนังเรามันจะมีพวกความมันบนผิวอะแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องตบแป้งไปเป็น base ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเครื่องปรินเตอร์เนี่ยรูดลายทับทำให้ลายของตัว tattoo เนี่ยติดอยู่บนผิวเราคมชัดติดทนนะคะ ในกล่องก็จะมีนี่เลยค่ะ ตัว tattoo printer หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ น่ารักไหมเล็กๆน่ารักมากทุกคน แล้วก็ด้านในจริงๆ ตรงนี้ที่ซีแกะแล้วเอามาใส่ไปแล้วนะคะ ที่เป็นช่องโหว่ที่หายไปคือตลับหมึกที่อยู่ในนี้นะคะ พร้อมในการใช้งาน กดเพียงแค่ปุ่มนี้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นการใส่ตัวตลับหมึกแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ค่ะเสียบ USB-C นะคะ ในการชาร์จ เราจะได้สาย USB-C สีดำมาแบบนี้นะคะ 1 สายนะคะ ก่อนใช้ก็อย่าลืมชาร์จกันก่อนด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอด คือ unplug ก็สามารถใช้งานได้ ถึงเรียกว่าเป็นแบบ portable tattoo printer นะคะ นี่คือหน้าตาของมันจากด้านในนะคะ วิธีการใช้คือง่ายมากเพียงแค่รูดหรือลากลงบนพื้นผิวที่คุณต้องการค่ะ อีกอันนึงตัวนี้ไม่ได้มากับกล่องนะคะ ต้องซื้อแยกเป็น balm fixer คือทารูดทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเคลือบให้ตัวนี้อยู่ทนมากขึ้น โดยเฉพาะบนลายที่ผิวหนังค่ะ จะมีคุณสมบัติเหมือนกับครีมที่เคลือบรอย tattoo ให้กันน้ำได้มากขึ้นดีขึ้น จะเห็นว่าตอนที่มันอยู่ในมือซีแบบนี้นะทุกคนนะขนาดตัวเครื่องมันมีความเล็กกระทัดรัดจับถนัดมืออยู่นะคะ เห็นไหมคะ ตัวเครื่องมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวแค่นี้เลยนะคะ แค่กดค้างนะคะ หรือกดเป็นครั้งเข้าใจง่าย กดปุ๊บทำงานได้เลยทันทีนะคะ เวลากด start อาจจะต้องทำการค้างไว้นิดนึงนะคะ จนมีไฟขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ย คุณต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า IMPRINTU ซึ่งรองรับทั้ง iPhone แล้วก็ Android เลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใช้มือถืออะไรสามารถใช้งานแอปนี้ได้แน่นอน หลังจากเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว นี่คือหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะเชื่อม IMPRINTU ตัวนี้นะคะอ้าวตรงนี้ <laughs> เข้ากับโทรศัพท์ของเราด้วยกันได้เลยค่ะ ด้วยการกดปุ่มค้างประมาณ 2 วินาทีนะคะซีก็จะกดไปที่การ pair device นะคะ มันจะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมว่า โอ้ แถวนี้มี IMPRINTU อยู่แถวนี้นี่เองนะคะ เราก็กดเชื่อมต่อค่ะ ได้ยินเสียงนี้ไหมตืดๆนะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ไฟสีฟ้านี่ก็มักจะเป็นไฟสัญญาณของพวกบลูทูธว่าได้รับการเชื่อมต่อนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ Connect แล้วค่ะ ถ้ามือถือเครื่องไหนไม่ได้ขึ้นอัตโนมัติ คือไม่ได้เริ่มจากการเปิดแอป แล้วมีการเชื่อมต่อเด้งแบบนี้ได้นะคะ ให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่าคือตัว setting ของโทรศัพท์มือถือนะคะ เปิดบลูทูธของคุณก่อน แล้วไปหาชื่อ LG IMPRINTU เนี่ยที่มันมีรหัส code name ของตัวเครื่องมันไม่ต้องมาสนใจข้างหลังนะคะ แล้วก็กดเชื่อมต่อจากตรงนี้แล้วค่อยเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ โอ้โห คราวนี้มันละค่ะ ถามว่าปริ้นอะไรได้บ้าง ปริ้นได้หมดทุกอย่างในแอปนี่นะคะ เขามีลายให้เลือกหลากหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่พอใจจะวาดเอง แล้วมาปริ้นเองก็ไม่ติดนะคะ หรือจะ search ภาพที่คุณต้องการก็ได้ บางลายซีก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นลายที่แบบคุณสามารถทำได้ในการไปสักจริง ๆ อยู่แล้วด้วยอะ่ะ เราจะต้องมาคุยกันเรื่องของขนาด tattoo เพราะแต่ละลายเนี่ยความกว้าง ความยาวในสิ่งที่เรา imagine เอาไว้เนี่ย มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่บ้างที่คุณจะต้องเข้าใจค่ะ ดูจากหัวปริ้นแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเข้าใจยาก ขนาดของ tattoo ที่คุณจะปริ้นได้อยู่ในความกว้างที่ 1.5 เซนติเมตร ความยาวที่คุณจะลากไปได้สูงสุดคือ 8 เซนติเมตร เอาเป็นว่าก่อนที่คุณจะปริ้นคิดก่อนเลือกก่อนว่าปริ้นลงผิวหนังหรือปริ้นลงวัตถุ แล้วคุณต้องเลือกโหมด อย่าเลือกผิดนะคะ ห้ามเด็ดขาด เพราะคุณจะโดนความร้อนของมันที่มีองศาที่ต่างกันสุดๆ แปลว่า โหมดของ Object ค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องมันจะยื่นกลับไปข้างหลังนิดนึง โหมดของ skin เครื่องมันจะยื่นแถบมาข้างหน้านิดนึง ไม่มีผลต่อคุณภาพของลาย แต่มีผลในเชิงของความร้อน เพราะถ้าเกิดเขาคิดว่าเขากำลังปริ้นอยู่บนเสื้อ ปริ้นอยู่บนกระเป๋าผ้า มันจะดันอุณหภูมิความร้อนเนี่ยค่อนข้างสูง มันก็จะโอ๊ยโอ๊ยเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกโหมด Object แล้วไปปริ้นที่ผิว เพราะฉะนั้นอย่าใช้ผิดเด็ดขาด ให้คุณเลือกโหมดผิวหนัง และทำการรูดแบบอ่อนโยนได้เลย ไม่ต้องพยายามไปกดมันนะ รูดแบบอ่อนโยนความเร็วความช้าในการรูดก็จะมีผลค่ะ เดี๋ยวเรามาลองปริ้นกัน พูดเยอะเดี๋ยวเข้าใจว่ามันยากจริงๆมันง่ายมากเลยอะ เอาละค่ะ เรามาลองปริ้นกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่า key highlight ของเครื่องนี้ก็คือ คุณสามารถปริ้นลงอะไรก็ได้ตามจินตนาการของคุณแบบที่ปรินเตอร์ดั้งเดิมเนี่ยไม่สามารถทำได้ เพราะว่าพอมัน portable แล้วมันก็เหมือนโทรศัพท์มือถือไปค่ะ คุณพกไปที่ไหนทำอะไรก็ได้ พื้นผิวแรกที่ซีจะทดสอบก็คือ ผิวหนังค่ะ เพราะผิวหนังเนี่ยปราบเซียนที่สุดแล้ว มันมีปัจจัยของผิวแต่ละคน ความมัน เหงื่อใดๆไม่เท่ากันซีเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวซีจะเริ่มสตาร์ทจากแบบลายที่เป็นขาวดำก่อน แล้วค่อยไปลายที่เป็นสีนะคะ เอาแบบลายนี้แล้วกันนะ มันดูแบบมีความติดๆ art art นิดหนึ่งนะคะ แล้วกดให้มันเข้าไปอยู่ในเครื่องนี้นะคะ มันก็จะส่งภาพนี้นะคะ เข้าไปที่เครื่องนะคะ ระหว่างนี้ค่ะ ซีก็ ทาแป้งเลยตรงนี้เลยแล้วกันนะ พอทากบแป้งเข้าไปแล้วจะเนียนไม่มีความมันไม่มีความชื้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ พร้อมแล้วเราก็กดเครื่องทีหนึ่งค่ะ ซีอยู่ในโหมด skin นะ เช็คให้ชัวร์นะว่าเป็นโหมด skin นะ ลากตามลูกศรนะคะ ลูกศรชี้ไปทางไหนลากแบบนั้นนะคะให้ซีจับเครื่องแบบนี้ เรียบร้อย น่ารักอะ สวยไหมสวยไหมสวยไหมไม่ต้องกดแรงๆนะคะ ลากเบาๆ อย่าลากเร็วหรือช้าจนเกินไป คือรูดใน speed ปกติค่ะ แบบไม่ต้องแบบช้า พูดไม่ถูกสิว่ามันจะรูดยังไง คือแบบค่อยๆนับ 1 2 3 เสร็จพอดีประมาณนี้นะคะอ่ะเราจะได้ tattoo แบบนี้ เราไปดูลายแบบสั้นเล็กๆ น่ารักน่ารักเพราะซีเห็นน้องๆ หลายๆคนเนี่ย เวลาปริ้นอะไรแบบเล็กๆ อยู่ที่ข้อมือน่ารักจังเลยอ่ะ เอาลายแบบนี้ไหมเมื่อกี้ซีกดคำว่า imprint you นะคะ ที่เป็นลูกศรสีดำๆนี่คือตรงนี้เหมือนปุ่มสั่งปริ้นแหละ มันจะทำการส่งภาพนี้เข้าไปเห็นไหมคะ ระหว่างนี้ไฟนี้จะกระพริบนะคะ เขาเขียนว่า design sent ready to imprint you แล้วค่ะ แบบนี้ก็คือเอาใหม่กดหนึ่งทีจึ้ง เขียวแล้วนะ อุ้ย ละมุนมาก soft มาก soft มากละมุนสุดหลายคนถามว่าแล้วเราจะสามารถปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นได้ไหม อยากได้ลายนี้แต่ใหญ่ขึ้นคำตอบก็คือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหัวพิมพ์ขนาดมันจำกัดมาให้อยู่เท่านี้อยู่แล้ว ส่วนไฟล์รูปที่อยู่ในแอปพลิเคชัน มันมีรายละเอียดอยู่แล้วล่ะค่ะว่ากี่มิล ดังนั้นมันก็เลยเป็นขนาดบังคับนั่นเองนะคะ แบบปริ้นไปเรื่อยๆแบบนี้รวมๆกันก็น่ารักดีนะ ถ้าคุณอยากปรับเปลี่ยนเอง อยากมีแบบ tattoo คล้ายๆกันแบบนี้แต่อยากได้ใหญ่ขึ้นไปเปลี่ยนไปแก้นะคะ ตั้งแต่การวาดหรือการออกแบบเลยค่ะ แล้วค่อยใส่ไฟล์กลับมาใหม่ในเครื่องค่ะ แบบนี้ถึงจะทำได้
이 거리를 걸어요. Paris with you. 난 그저 잔디밭에 누워 있어도 좋아요.
ตรงหน้ามันก็มีความเสี่ยงนะ แต่ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นคลิปวิดีโอที่ต่างประเทศเขาเอามาใช้แบบ face paint เยอะ ถ้าเกิดเราจะต้องไปเชียร์บอลอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบรูดในองศาที่ถูกต้องนะคะ ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าหน้าคนเนี่ยมันจะมี curve มีกระดูกที่มันไม่ได้เรียบแบนไงนึกออกมาแขนน่ะมันจะมีความเรียบความแบน เพราะฉะนั้นตัวลายเนี่ยมันก็จะง่าย แต่อาจจะต้องใช้แบบความคล่องตัวนิดนึงนะซีเชื่อว่าการแบบว่าแต่งหน้าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องออกมาในรูปแบบลักษณะเหมือนการคิดค้นปรินเตอร์ที่ผงแป้ง ครีม หรืออื่นๆเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้อีกเยอะแน่นอนสำหรับตัว beauty product นะคะ ทดสอบแบบกับโหมดที่มันเป็น object กันบ้างดีกว่านะคะ คือแบบเวลาที่คนที่ชอบจด คนที่รักการจดสมุด scrapbook ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำ diary นะคะ หรือว่าเป็นการทำ notebook คือเป็นสมุดโน้ตทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าอยากจะถ่ายทอดความคิดเรื่องที่เราเรียนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมุดมันเข้าปรินเตอร์ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปรินเตอร์ขนาดเล็กแบบนี้มันจะมีโหมดที่ชื่อว่า create นะ หลังจากนั้นเนี่ยพิมพ์ข้อความนะคะ เช่นซีพิมพ์ชื่อซีเลยกันนะ ceemeagain นะคะปึ๊บ แล้วก็ โอ้ สวยงามนะ อย่างนี้แล้วกันเก๋ๆดีไหมนี่นะคะ เห็นไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยซีก็กดปริ้นนะคะ เอาละค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ เวลาคุณแนบตัวนี้ลงไปบนพื้นผิวนะคะ เราก็จะไม่รู้ใช่ป่ะด้วยตาเปล่าว่าแบบ เอ๊ะ เราหัวเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ง่ายมากคือขอบเครื่องนะคะ เขาดีไซน์มาว่าตัวนี้คือเส้นบรรทัด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณวางตัวเนี้ยคุณต้องเผื่อขอบไว้นิดหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หัวลูกศรอย่าลืมนะ มันชี้ไปทางนี้นะคะ เราต้องรูดไปทางนี้นะคะซีอยากปริ้นตรงเส้นบรรทัดตรงนี้ซีจะย้อนกลับไปนิดนึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็รูดเลยค่ะ นี่ผสมผสานกับลายมือด้วยอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> นอกจากสมุดนะคะ คุณจะปริ้นสิ่งนี้ลงบนแบบโปสการ์ดน่ารักน่ารักของคุณนะคะว่าแบบเฮ้ยทำได้ไงอะไปทำตาปั๊มมาหรออะไรอย่างเงี้ยก็สวยกว่าตาปั๊มเยอะมากนะคะ ก็ทำได้นะคะ หรือว่าปริ้นลงบนเสื้อยืดก็ยังสามารถทำได้ค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวซีจะปริ้นลงบนถุงผ้า canvas ก่อนนะคะ เพราะว่าถุงผ้า canvas เนี่ยต้นทุนถูกมาก เผื่อบางคนได้ไอเดียเอาไปแบบเปิดท้ายขายของแล้วให้คนมาเล่นนะคะ สมมุตินะคะ คุณลองทดสอบในการปริ้นลงบนกระดาษนะคะ ก่อนที่คุณจะปริ้นลงบนถุงผ้านะคะ สมมติซีอยากปริ้นลายแบบ ceemeagain แบบนี้นะคะ ซึ่งขนาดความยาวมันนะคะ ประมาณแบบ โอเค เนะไซส์ประมาณนี้ใช่ไหมซีคิดว่าจุดกึ่งกลางนะคะของตัวถุงผ้าเนี่ยอยู่ตรงประมาณนี้ถูกไหมดังนั้นซีจะต้องขยับไปนิดนึงนะคะซีจะต้องเริ่มลากจากตรงนี้ Perfect เกือบ perfect ถ้าปริ้นเซียนๆแล้วนะคะแบบการปริ้นลงบนรองเท้าผ้าใบนะคะ สีขาวๆให้มันได้ลายก็ดีค่ะ คุณสามารถซักแล้วก็สามารถล้างออกได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปริ้นผิดพลาดหรืออะไรก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็สามารถแก้มันได้เสมอเพราะมันก็เหมือนปรินเตอร์เลยค่ะทำเสร็จนะคะก็จะเห็นว่าถ้าเราถูๆลาย tattoo นะคะ tattoo มันจะไม่ออกนะคะ ไม่เหมือนการเขียนลิปสติกอยู่บนหน้าหรืออายไลเนอร์อยู่บนหน้านะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น temporary tattoo หรือว่า tattoo ชั่วคราวมันจะอยู่ประมาณ 1 วัน 2 วันหรือ 3 วันขึ้นอยู่กับการขัดออกของคุณด้วยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนลายตัวเราได้ทุกๆวันเลยค่ะ ใครที่อยากจะได้ inspiration แบบชอบ quote นี้ของศิลปินคนนี้มากนะคะ หรือ philosopher คนนี้แบบที่เป็นนักปราชญ์เนี่ยอยากจะจารึกมันไว้ในเรือนร่างของเราก็ตามใจกันเลย เอาที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ หรือจะไปเชียร์บอลไปอะไรก็ไปให้เต็มที่ให้สนุกได้เต็มที่ ถือว่ามันเป็นอุปกรณ์สื่อสารตัวหนึ่งนะคะ ที่สื่อสารความสนุกของเรานะคะ สื่อสารภาพ art งานศิลปะนะคะ ผ่านผิวและพื้นผิววัสดุได้หลากหลายชนิดนะคะ ถ้าอยากให้ได้อยู่ได้นานขึ้น ก็อย่าลืมทาตัว balm fixer ทับนะคะ มันก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้นและสีจางน้อยลง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นตัวแปรเหมือนที่ซีเคยบอกว่า ถ้าคุณผิวมันแล้วคุณไม่ได้กลบ หรือว่าคุณเปียกมีเหงื่อของคุณอยู่แล้วคุณสกรีนลายมันก็อาจจะเลอะเทอะเละเทะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเตรียมทิชชู่เปียกเอาไว้ด้วยสำหรับการทดลองแรกๆของคุณละกันค่ะ การล้างก็ง่ายๆนะคะ เอาสบู่ฟอกค่ะ ถ้าแม่ว่าว่าทำไมเธอไปสักมาบอกแม่ว่าล้างออกจ้ะ <laughs> เอาเป็นว่าใครกำลังมองหาอุปกรณ์นะคะที่จะช่วยสร้างเสริมความเป็นแฟชั่น ความสนุกในการแต่งตัวเข้ากับลุคคุณ หรืออยากจะทำ tattoo แต่ว่าไม่มั่นใจเลยนะคะ ก็ลองพิจารณานะอุปกรณ์ที่มันเป็น tattoo printer ตัวนี้ที่สร้างสรรค์สไตล์ให้คุณได้แบบไม่จำกัด หาซื้อได้แล้วตอนนี้นะคะ ผ่านช่องทาง LINE @wowgadget เลยนะคะซีขึ้น QR code ให้ทุกคนแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปดูรายละเอียดแล้วก็ช่องทางการซื้อนะคะ ส่วนช่องทางการซื้อที่คุณจะกดตามไปได้นะคะ ก็อยู่ใน description ใต้วิดีโอเลยค่ะ แล้วก็แบรนด์ IMPRINTU เองนะคะ ก็จะมีการไปทำ pop up ที่ห้างสรรพสินค้าด้วย เดี๋ยวรอติดตามข่าวกันกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามในช่องทางเราทุกๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG TikTok Facebook รวมไปถึง YouTube ด้วยนะคะ
Okay. Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright. So nice. I know you wanna do more. Say less. You can stay the night. You don't gotta go. We could take this slow.